มาแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวอวยพรให้น้องทั้งสอง มีความรักที่มั่นคง แล้วก็ร่ำรวยแล้วก็ออกลูกมาน่ารักเนาะครอบครัวเจริญรุ่งเรืองค่ะ
อย่างนั้นเหรอ
ยินดีด้วยค่ะ
เซ็กซี่หน่อยทำท่าเซ็กซี่หน่อย ขอบคุณครับ
คู่บ่าวสาวจะมีความสุขนะคะ ไม้เท้ายอดของ หลานเร็วๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็โอเคสวยงาม background
เชิญครับ
ขอให้คู่บ่าวสาวสมรสสมรักทุกอย่าง
ขอบคุณนะครับ สาวเชิญครับ
ค่ะขอให้มีความสุขมากๆนะคะขอให้รักกันยืนยาวแล้วมีความสุขตลอดไปค่ะ
ครับ ขอบพระคุณนะครับ เชิญครับ
ให้แต่งงานนะมีความสุข รักกันยืดยาวและนานๆค่ะ ถ่ายรูป
โบกมือหน่อย
ก็ขออวยพรให้คู่สมรสจงมีความสุขตลอดกาลนะฮะมีหลานไวๆให้กับคุณนารีและคุณเจรวรรณด้วยครับผมครับ
ขอบพระคุณครับ
แล้วก็ขอให้เป็นครอบครัวที่ รักกันตลอดรอดฝั่ง
ขอบพระคุณนะครับ
2 นาทีแล้ว2 นาที
ขอให้คู่บ่าวสาวมีความสุขความเจริญ มี ลูกหลานเยอะแยะ
ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วย
ครับขอบพระคุณ
ขอให้คู่บ่าวสาวมีความสุขตลอดไปนะ กิจการรุ่งเรืองตลอดไปเลย มีลูกหลานเยอะ
เยอะๆอ่ะคุณสมศักดิ์นิดหน่อย
ก็ขอให้ผู้บ่าวสาวมีความสุขครับ มีลูกเยอะๆอย่างที่พี่โอบอกนะ
เอารูปหล่อหน่อยผมเบอร์ ขอบพระคุณ
ก็ขอให้คู่บ่าวสาว จงครองรักกันเรือด้วยความราบรื่นมีความสุขตลอดไปมีลูกมีหลาน ให้ติดทำการค้ากิจการรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้น
ท่ารอหน่อย ท่ารอหน่อย
ก็ดีใจอ่ะที่ได้แต่งงานกัน ดีใจมาก
รักกันมากๆนะ ป๋า ให้ไปแล้วเหรอเอาเฮียไว้บอยหน่อย เดี๋ยวบอยคู่บ่าวสาวหน่อย
ให้คู่บ่าวสาวครองรักกันนานๆคิดอะไรให้ได้ดังใจปรารถนา
ขอบพระคุณครับ
หาว่าผมหล่อไม่เสร็จ ผมว่าหล่อเสร็จแล้วขาดตะไบอีกนิดเดียว
ขอเชิญท่านแรกค่ะแนะนำตัวนะคะ